สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องปิโตรเลียมนะครับ ปิโตรเลียมคือเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับ ที่จมอยู่ในเนื้อดินหรือมหาสมุทรนะครับ ภายใต้ความร้อน และแรงดันนะครับ ของชั้นหินหรือชั้นดิน เป็นเวลาหลายร้อยล้านปีนะครับ ซึ่ง ประกอบไปด้วยน้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาตินะครับ ซึ่งทั้งสองหลักนี้นะครับ มีสารประกอบหลักเป็นไฮโดรคาร์บอน ไฮโดรเจน และคาร์บอนเป็นองค์ประกอบนะครับ ปิโตรเลียมนะแตกต่างกันไปที่พบเจอนะครับ แต่ที่สภาพเหมือนกันคือมีก๊าซธรรมชาติที่เป็นแก๊ส มีน้ำมันดิบ และน้ำอยู่ใต้ระหว่างน้ำมันนะครับ การสำรวจแหล่งปิโตรเลียมนะครับ การสำรวจทางธรณีวิทยา ซึ่งอาศัยภาพถ่ายทางอากาศ และดาวเทียม เพื่อศึกษาโครงสร้างธรณีวิทยาที่สนใจนะครับ เก็บตัวอย่างหินและฟอสซิลในการหาอายุของชั้นหินและสภาพพื้นที่ ก่อนที่จะประเมินความน่าจะเป็นว่า มีปิโตรเลียมอยู่ในบริเวณนั้นจริงหรือเปล่า การสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ โดยการวัดค่าสนามแม่เหล็ก การวัดคลื่นไหวสะเทือน การวัดค่าความโน้มถ่วง แต่แม้จะการศึกษามาแล้ว ก็ไม่รู้แน่ชัดว่าจริงหรือไม่ จึงต้องขุดเจาะสำรวจ การขุดเจาะสำรวจนะครับ จะใช้ก้านเจาะ ซึ่งติดไว้กับฐานเจาะ โดยแตกต่างตามภูมิประเทศ ในการขุดเจาะจะใช้ท่อกรุ เพื่อป้องกันผนังหลุดพังทลาย ทุกการขุดเจาะต้องใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด ก๊าซธรรมชาติเป็นเหมือนปิโตรเลียมหรือน้ำมันดิบที่อยู่ในสถานะก๊าซ มีก๊าซมีเทน อีเทน โพรเพน บิวเทน คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน ไฮโดรเจนซัลไฟด์ และน้ำ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เบากว่าอากาศ เผาไหม้สมบูรณ์ ติดไฟได้ยาก ซึ่งกระบวนการการแยกก๊าซธรรมชาตินะ แยกสิ่งเจือปน เช่น ปรอท คาร์บอนไดออกไซด์ ความชื้น ซึ่งประโยชน์กับก๊าซธรรมชาตินะครับ ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า ใช้เป็นก๊าซธรรมชาติอัดหรือ ซี เอ็น จี ผลิตเม็ดพลาสติก หรือยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ก๊าซหุงต้ม หรือสามารถทำปิโตรเคมีได้ ปิโตรเคมีนะครับ เกิดจากการทำปิโตรเลียม ซึ่งเป็นก๊าซธรรมชาติ น้ำมันดิบ โดยผ่านกระบวนการต่างๆ โดยให้ความร้อนและความดันหรือปฏิกิริยาเคมี เพื่อให้เกิดสารตัวใหม่ที่นำไปใช้ในวัตถุดิบ ก่อนที่จะนำไปผลิตสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน